สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าครับ ช่องคนรักวัวควายครับ วันนี้ก็อยู่คอกฮ้อยขวัญนะครับ อยู่กับฮ้อยขวัญคือเก่านะครับ คอกควายอาราดานะครับ เอ้า ฮ้อย สวัสดีฮ้อย
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ
วันที่เท่าไหร่ซั่น
วันที่
ข่อยบ่ได้เข้าโรงเรียน
วันที่ 4 กรกฎาคม โอ้ย ข่อยก็ลืมกัน
บ่ได้เข้าโรงเรียน จำบ่ได้ดิ
4 กรกฎาคม เฮ้ย 4 สิงหา
ฮะ
4 สิงหา โอ้ย เจ้าเอิ้นข่อยแฮงกันนะ
เจ้าถามแต่ว่าวันที่เท่าไหร่เนาะ ข่อยบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ ข่อยจำได้วะ
เดือนแม่ เดือนแม่ เดือนนี้ เดือนแม่นะครับ 4 สิงหานะครับ 2565 นะครับ มีอีกตัวมื้อนี้ฮ้อย
สาม
สาม
สามตัวก็พอ
สามตัวก็พอ ไม่ลงติ
หูมันสิฮ้อนนั่นแหล้ว
มันสิลงเนาะ
<laughs> หลงโต
เอาแม่แรกก่อนฮ้อยเนาะ
แม่แรก
แม่แรกสูงเท่าไหร่ครับ
137 บวกลบ
137 บวกลบเนาะฮ้อยเนาะ เป็นจังได๋ท้องเพิ่น
7 เดือน
ท้อง 7 เดือน
ครับ
ใส่หยังไว้ล่ะครับ
ใส่ไอ้แสงเทียน
เจ้าแสงเทียนบ่
แม่น
เจ้าแสงเทียนเนาะ
โอ้ย กรมปศุสัตว์เด้
เป็นสายกรมปศุสัตว์ติ
แม่น ถามแน่ว่าลูกผู้ใด
เออ เจ้าแสงเทียนเป็นผู้ใด
บ่ นี่แม่ เอาติ นี่แม่ นี่แม่
โอ้ย เป็นลูกผู้ใดล่ะฮ้อย แม่เพิ่นนี่
มันคือผู้ใดซั่น
โอ้ มันคือผู้ใดติ
เออ
โอ้ย บ่ได้เตรียมกันไว้เนาะ เอาลูกผู้ใด คือลูกผู้ใด
ลูกเสี่ยเบิ้มครับ
ลูกเสี่ยเบิ้ม
ครับ
โอ้ นี่ตัวหน้าตาเขาติ เบิ่งหน้าเบิ่งเขาเบิ่งเนาะ นี่
เสี่ยเบิ้มพันล้าน
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ นี่ที่เพิ่นว่า ขวัญเอกมงคลติอีพ่อละว่า
ใช่
นี่เด้ ทางหน้าเพิ่น
ขวัญสองทาง
ขวัญสองทางติ เอา แข้งเบิ่งขาเนาะ เบิ่งติ
ถอดแบบ ถอดแบบพ่อ
บ่แบบพ่อ
หน้าตา
คือคัก คือเสี่ยเบิ้มคักติฮ้อย
คือบ่ซั่นเจ้าว่า คือ คันตัวว่าผู้อื่นเจ้าก็สิเชื่อบ่ซั่น
เอ้า เบิ่มก็เบิ่มตัว
ตัวว่าเป็นตัวอื่นก็สิว่าเบิ่มคือเก่าอยู่เนาะ
สิว่าบ่แม่นล่ะติ
มันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่
นะครับ หน้าตาเขาเนาะครับเนาะ ครับ หน้าตาเขาเพิ่นเนาะครับ
ฟันแท้คู่เดียวเด้
ฟันแท้คู่เดียว
ครับ สูง 137
สูง 137 ท้อง
ครับ
7 เดือน
ท้อง 7 เดือน
บัดนี้เป็นควายสาวเนาะฮ้อยเนาะ
ควายสาวท้องแรกครับ
ท้องแรก
เบิ่งเขาแน่น่ะ ท่านได้ไก่หู ไก่หูหน่อย
ก็สิสูงได้อีกแม่นบ่ฮ้อย
สูงอีกครับ
สูงได้อีกเนาะ
ปีหน้าสิบ่ 140 บวกพุ้นติ
คันเพิ่นคลอดแล้วเนาะ
แม่น
คันเพิ่นคลอดลูกแล้วนะครับ ไปสูงได้อีกนะครับ เบิ่งต้นเบิ่งตัวเบิ่งเขาเบิ่งนะครับ เบิ่งต้นเบิ่งตัวเพิ่น เอารอบๆ ไปย่างรอบๆ ไปได้ บ่ทันเรื่องกันไปสิฮ้อย
เพิ่นตื่นตัวหมอตรวจท้องเพิ่น เพิ่นก็
โอ้ มันหมอจกมื้อเช้าเนาะ
เพิ่นบ่เคยเนาะ
ก็ซิงๆ อยู่ มันจะเทื่อแรกเนาะฮ้อยเนาะ
ซิงยังไง 7 เดือนเนาะ
เอาติ ว่ามา โอ้ย ไผจกเทื่อแรก อ๋อ จกเทื่อแรก จกเทื่อแรกนะครับ เบิ่ง
เนี่ย
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเนาะครับ
เบิ่งท้ายเพิ่น
ท้ายติฮ้อยเนาะ
เบิ่งท้าย
ก็บอกเพิ่นจะท้ายแท้ตอนนี้ เป็นจังได๋
เอาบักเบอร์เนาะ
บักเบอร์ติ บักเบอร์ตัดติฮ้อย
บักเบอร์ตัด
โอ้ ทางนี้แจ้งมันทางนี้ฮ้อย โอ้ นมจางแล้วตัวนี้เนาะ ท้อง 7 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
เจ้าแสงเทียน แสงเทียน
เจ้าแสงเทียน
แสงเทียนมันว่า
แม่น
โอ้ย ตกภาษาไทยดิฮ้อย เจ้าแสงเทียนเนาะครับ ควายสายกรมปศุสัตว์เนาะครับ 7 เดือนแล้ว
7 เดือน นี่ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ครับ
เพราะว่าหน้าตาโตนะครับ เนื้อหนังเพิ่นเนาะฮ้อยเนาะ
เนื้อหนังดี ถอดแบบ
ถอดแบบพอนะครับ ได้มาเลยหน้าตา โอ้โห หน้าตาเพิ่นสวยเนาะครับ หน้าตาเขาเนาะครับ ราคาเป็นหยังฮ้อย
ราคา
ครับ ราคาซะเอา
130,000
130,000
ครับ
เนาะครับ เปิดไป 130,000 เนาะฮ้อยเนาะ
130,000
ครับ
ต่อได้คือเก่า
ครับ ต่อได้คือเก่า
ต่อบ่ได้วางใด
ต่อบ่ได้จะซื้อ เนาะครับ ว่ากันเนาะ
ที่ว่า ขายบ่ได้ก็บ่ขายคือกัน
ป๊าด กัดเพิ่นเนี่ย ตัวบักใหญ่ เบียดก็ได้ ป๊าด ตัวบักใหญ่มา
ลืมฉีดอันนั้น น้ำมันบักเพ้วข่อย
ลืมฉีดน้ำมันพรายติ
เออ
โอ้ยเนาะ
เอา ย่างให้เพิ่นเบิ่งก่อน มันสิว่า
ย่างบ่เป็น
บ่พาย่าง
ย่างบ่ได้ล่ะติ
เออ ย่างได้อยู่
เออ เอา ย่าง ย่าง ย่างนะครับ
เนี่ย
นี่ฮ้อย เอฟซีมาหาติฮ้อย
เอฟซีมาหา
ครับ
นี่พ่อเพิ่นมาแต่ทางภูเวียง
ติ ทางบ้านเดียวกันกับผมบ่เนาะ
บ้านเจ้าหั่นละ
เออ ทางภูเวียงพุ่นนะครับ เอฟซีเพิ่นมาหาเด้อพี่น้อง
โอ้ ปีหน้านี่ 140 บวก
สูงดีเนาะฮ้อยเนาะ
สูงอีกหลายครับ เพราะว่าหัวแต่ได้ 2 ปีกว่า
ควายนะครับเนาะ
ฟันแท้คู่เดียว
ฟันแท้คู่เดียว
แม่น ทันได้สุดซ้ำ ฟันแท้เขาก็ขึ้น
ว่าจะขึ้นติ
แม่น เพิ่นผสมแต่น้อยซื่อๆ เพิ่นผสมแต่น้อยครับ ผู้เฒ่าเลี้ยง
นะครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงเด้อ ครับ แม่นี่นะครับ เพิ่นว่าผู้เฒ่าเลี้ยง
ผู้เฒ่าเลี้ยง
เอาบ่นำผู้เฒ่านะครับ นี่แม่พี่
ขึ้นแล้วก็สิอันนั้นโลดตัว
ไปนำเลย
นำเลย
ผู้เฒ่ามันบ่รู้เนาะ
ครับ
เอามาแต่นำผู้เฒ่านะครับ เพิ่นว่าตัวนี้นะครับ แม่นี่ เอา พอแล้วฮ้อย
ฮะ
เอาแม่ต่อไปเนาะ
ก็เอาพอตัวแต่
แม่ที่สองเนาะ
เอาแม่ที่สองมัน
แม่ที่สอง แม่ที่สอง ไม่ได้คำ ไม่ได้คำ
เจ้าสิเผา
ข่อยหิวข้าวแล้ว
เจ้าไปเที่ยวมื้อนี้ เจ้าหนีลูกไปเที่ยว
ข่อยสิหิวข้าว
เอา
เอาอีพ่อเรามา เอา ขอบคุณหลายๆนะครับพ่อ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
อีพ่อออกกล้องมั้นี่ อ๋อ อีพ่อเอฟซีนะครับ เอฟซีมานะครับ
เอฟซี
อีพ่อเรามาแต่ภูเวียงครับ เอา สวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาพ่อแนะนำตัวพ่อหยังเนาะ
พ่อละครับ
พ่อละ
ตกมา มาจากบ้านหนองบุงธนสารนะ อำเภอภูเวียง
โอ้ ครับ มาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
มาหาฮ้อยเพิ่น ได้ควายงามตัวหนึ่ง
ได้ควายงาม
ครับ ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ โอ้ มักตัวเดียวติพ่อ บ่เอาเบิดตินี่
เฮ็ดคอกใหม่ก่อน
ครับ ครับ ตัวต่อไปนะพ่อเนาะ ขอบคุณพ่อหลายๆครับเด้อ ขอบคุณหลายครับผม ครับ ครับ ขอบคุณหลายนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่หลายนะครับ
มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้
เอา
ลงสู่จอไหม
นะครับ ตัวใหม่ ตัวที่สองเนาะครับ
เนี่ย
นี่ตัวที่สองเพิ่นนะครับ
โอ้ หน้าผากคือคักแท้วะ
เอาลายนี่ ลายนี่
ขี้ตั๋วบ่นี่หน้าผากนี่ นี่เห็นบ่นี่ เอา
เอาผมไปร้านนี้ซะ ร้านนี้แจ้งๆ ห้อย เดี๋ยวข่อยหมุนมาร้านนี้ เอา แจ้งๆ โอ้ หน้าผากนี่ห้อย เบิ่งหน้าผากก่อนติ
เบิ่งหน้าผาก
เพิ่นสูงเลยห้อย
สูง 137
137
บวกลบ
บวกลบ
ครับ
โอ้ มาลายนี่งามชัดนะครับ ชัดเจนนะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตา
โอ้ อัตลักษณ์ หน้าผากเปิดดีเด้ หน้าผากเขา
กล้องสองทางเพิ่นนี่ติ
คืองามแท้
ห้อย เจ้าสิบ่ได้ซื้อไว้เจ้าติห้อย
จังหวะ
เพิ่นเป็นจังได๋ห้อย ท้องแรกติ ท้องบ่
ท้องแรกคือกัน
ท้องแรกคือกันกับแม่นั่น
ครับ
ท้องแรกคือกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่าตัวนี้บ่รู้ บ่รู้สาย
บ่รู้สายเพิ่น
บ่รู้สายเพิ่น
บ่คือแม่แรก แม่แรกพอคร่าวๆ เนาะ
แม่แรกรู้ว่าพ่อเพิ่นไผนะ
โอ้ เพราะว่า
แต่ตัวนี้ก็โตดีคือกัน
โตดีคือกัน
แต่ว่าบ่รู้จักพ่อ
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำเพิ่นห้อย
ครับ โอ้ ตาเพิ่นงามตัวครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ตางาม หน้าเขาเปิดงาม
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์ดีเนาะห้อย
เอ้า อ้วน
ถุงเท้าขาว
บ่ได้ฉีดสเปรย์เด้นี่ ของแท้เด้นี่
นี่ติ เอ้า ข่อยก็เห็นเจ้าฉีดดังชิดๆ อยู่แม่นติ
บ่แม่น ข่อยฉีดน้ำมันบักเพ้อ
โอ้ติ ว่ามันฉีดไว้ก่อน ข่อย
บ่ เดียกกัดเพิ่น
เอ้ ว่ามันได้เตรียมกันไว้ ว่ามันไทย ว่ามันฉีดสเปรย์แล้ว
<laughs>
เอา โอ้ เอา ห้อย ข่อยเบิ่งทางนี้หน่อย เนี่ย ทรงงามแท้ดอก
ฟันแท้คู่เดียวคือกัน นั่น
ฟันแท้คู่เดียวคือกัน
นั่น
ควายสาวใหม่ๆ อยู่เนาะห้อยท้องแรก
ครับนี่ เนาะ นี่ คู่ที่สองกำลังสิหล่นนั่น ควายสาวๆ อยู่
ควายสาว
อายุน้อยๆ
ครับ ควายสาว เพราะว่าฟันแท้มันจะขึ้นติ สอง
แม่นครับ
สองเนาะ
ครับ
คู่แรกเนาะ
คู่แรก
ปกติต้องมีสองสิห้อย
สอง
เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
สี่เหลี่ยม
จึงจะว่านั่นเนาะ เอา โอ้ ทางนี้แจ้งห้อย เจ้าก็ลอยได้ห้อยทางนี้ แจ้งอยู่
เอ้า แต่เก่าเลยล่ะ
ติ โอ้ หน้าขาวเด้เจ้านี่
<laughs> ใส่ครีมมาเลย ซื้อครีมมาทา
เจ้าอย่าลืมใส่ซองให้ข่อยเด้อ
<laughs>
ใส่ซองข่อยนำเด้อเจ้าน่ะ
เอา
เอา เบิ่งต้นเบิ่งตัวเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่น กำไรก็มาเนาะห้อยเนาะ
ตื่น เพิ่นตื่น เจ้าอย่ามาใกล้เจ้า
ตื่นหลา มันเพิ่นว่ามาใหม่
เจ้าบ่รอ มันบ่ใกล้ อย่ามาใกล้
ข่อยว่าบ่เคยเห็น เขาบ่เคยเห็น โอ้ เอา ข่อยเบิ่ง โอ้ งามๆ เลยนี่ห้อย แจ้งแจ้งแจ้ง
เอา
เอา ข่อยถ่ายให้เจ้าหล่อๆ เจ้าจะว่าข่อยอีก คันบ่ว่าบ่ถ่ายหล่อน่ะ
เพิ่นบ่ให้เจ้าใกล้ เพิ่นว่าเจ้าบ่หล่อ เพิ่นเห็นแต่คนหล่อใกล้
เอา เบิ่ง
เจ้าเข้าใจบ่
เบิ่งต้นเบิ่งโต เบิ่งหาง เบิ่งหางให้เบิ่งก่อน ท้องจักเดือนแล้วห้อย
5 เดือน
ท้อง 5 เดือน กับ
ท้อง 5 เดือน
กับอีหยังครับ
มือปืนครับ
มือปืนรับจ้าง
มือปืนรับจ้าง
ท้องกับมือปืนรับจ้างเนาะห้อยเนาะ
เนี่ย
5 เดือนแล้ว ถือว่าซื้อไปก็บ่ทันโดนก็สิได้กินน่อง
ได้กินน่อง
ได้ลุ้นอีกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย
อีก 5 เดือน
อีก 5 เดือนเนาะครับ
5 เดือนกว่า
ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ใกล้แล้ว
ควายท้องก็ถือว่า โอ้ มาแพงเด้ช่วงนี้ห้อยนะ ควายท้อง
โอ้ หายากเด้ครับ
นั่นเด้ หายาก ฟ้อนรำเพิ่น
แล้วบัดนี้เพิ่นสูงเด้ สูง
สูงเท่าไหร่ครับห้อย มัน 135
มาเบิ่ง ถัดมาลาเพิ่น นี่ ทัดมาลา
อ๋อ
ข้างนี้มีบ่
มีบ่ มีข้าง
มีข้างเดียว มีข้างเดียว
มีข้างเดียวนะครับ
ผิวพรรณเนื้อหนังเพิ่นดี เพิ่นสูง
เพิ่นสูง เพิ่นได้สูงเนาะ
140 บวกคือกัน แม่น ข้อยว่า
ต่อไปเนาะ
แม่น
ตอนนี้ร้อยเท่าไหร่ก็ 130
137
137 แล้ว
พื้นมาตรฐานดี ข่อยวัดพื้นปูนเด้มื้อนี้
พื้นปูนติมื้อนี้
นี่ข่อยเฮ็ดใหม่
เจ้าเอาของแท้เลยติ
แม่น ข่อยเอาเข้าซองวัดพื้น
ที่ว่าให้พ่อเหมือนบ่
แม่น
ให้พ่อใหญ่จ้อยเหมือน
เออ
เออ เอ้ย ให้เราเนาะ
137
137
บวกลบ
บวกลบ
ท้อง 5 เดือน
ท้อง 5 เดือน ราคา
ฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่ ราคาละห้อย
ราคา
ครับ
89 คะแนน
89,000
ครับ
เนาะครับ 89,000 เปิดไป 89,000 ต่อรองคือเก่า
ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่า
รับประกันท้อง
รับประกันท้อง
รับประกันหางดอก
รับประกันหางดอก
รับประกันขาทก
ขาทกขาถอนเนาะ
ครับ รับประกัน แต่ว่าบ่ได้รับประกันว่าตัวแม่หรือตัวเถิก
เจ้าก็บ่รับประกันนำแน่ เจ้าบ่มุดไปเบิ่ง
บ่ได้ มุดบ่ได้
มันมุดไปเบิ่ง
<laughs>
คือเก่าเนาะ
คือเก่า
ต่อคือเก่า
ต่อได้คือเก่านั่นแหละ
นะครับ
ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
ครับ โอ้ แต่ว่าลายมาได้ดีแจ้งดีห้อย
เออ เรียกกันเพิ่น
เจ้าขาวๆ ซั่นดอก
เอา ปล่อยเพิ่นจ้ะ พาย่างก่อน เจ้าสิว่าบ่พาย่าง
เอาย่างให้เบิ่งแหน่
อู้ หางก็งาม
หางเป็นพัวเนาะห้อยเนาะ
ครับ หางพัว
โอ้ หางเป็นพัว หางงามอีหลี หางงามนะครับ
บ่ค่อยมีบ่อยๆ เด้
เนี่ย
ตัวสวยๆ
แต่ว่ามื้อนี้มีตัวงามเนาะห้อยเนาะ
มีแต่ของแท้เด้มื้อนี้
มีแต่ของแท้ว่ะ
เออ
ตัวงามมื้อนี้ ห้อย ข่อยบ่ได้ซื้อไว้เองติห้อย คันว่าท้องพร้อมมื้อนี้ ข่อยมักมาได้ควายท้อง
คันเจ้าซื้อข่อยขาย 90,000
เอ้า คือขายแพงกว่าเก่า
คันข่อยขาย FC ข่อยบ่ขายฮอด 90,000
เจ้าคือจะขายข่อยแพงแท้ เจ้าว่าข่อยมีเงินติ
สิมีตัว
รวยตัวติ
ตำรวจเนาะ
โอ้โห ข่อยทันได้กู้ได้
กู้ตัวเจ้า
ทันได้กู้ได้อยู่ แต่ว่า โอ้ แต่ว่ายืนงามเด้แม่นี่เด้อ ยืนงามครับ ยืนงาม อัตลักษณ์เพิ่นก็ชัดเจน มาเต็มเหมือนกันเนาะครับเนาะ นี่หน้าตามัก หน้าตาเขาเปิดแบบนี้นะครับเนาะ ท้องแรกพร้อมนะครับ ท้องแรกสูง 137 ก็บ่ธรรมดานะครับ ต่อไปก็สูงได้อีกนะครับ เพราะเป็นท้องแรกนะครับ เอา โอ้ย น้ำมันไพ น้ำมันหยังก็ น้ำมะพร้าวก็บ่ฉีดให้เราเนาะ
ฉีดอยู่ ฉีดอยู่
ตอมเขาให้ ตอมให้เว้ย
มาพี่ มาพี่ มาพี่
โอ้ แต่ว่าหางพัวดีห้อยเอ้ย หาง
นี่ พุ้นน่ะ ก็งามเนาะ
โอ้ หางเป็นพัวเด้ห้อย เอา หางงาม มาพี่ หางงาม เอาเนี่ย เบิ่งแต่ตัวนี้ซะที เอา ข่อยหันหน้านี่เด้กล้อง
เออ
มันจังแจ้ง
พวด
บ่ 150 บ่ได้ห้อยตัวนี้
บ่เร็ว ได้อยู่ ขึ้นกองดินได้ฮอด 3 เมตร
ปาดตัว มันเปียดหรือมันควายละห้อย คือสิสูงคักปานนั้น
<laughs> ขึ้นกองดินเนาะ
ติ แม่นี่สูงเท่าไหร่ห้อย แม่ที่สามเนาะห้อยเนาะ
137
137
คือกัน
วัดทำกันเลยติ
วัดซ้ำกันนี่วัดอยู่พื้นปูน
137
ครับ
เนาะครับ 137 แม่นี่เนาะครับเนาะ เป็นจังไดสถานภาพท้องเพิ่น
ท้องว่าง
ท้องว่างบ่
แม่น
ท้องว่าง บ่ทันผสมเนาะ
บ่ทันได้ผสม แต่ว่าใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
บวมแล้วนั่น ทางก้นเพิ่น
จิ้มบวมแล้ว
แม่น
นี่ โอ้ เขาว่าจิ้มสองชั้นติห้อยแบบนี้ แม่นบ่
จักเจ้า
ถืกบ่นี่ ผมถืกบ่นี่
หางกะ โอ้ย หางแหม คือคักแท้
หางใหญ่ กกหางใหญ่ หางควายหรือหางแย้
หางควายนี่ล่ะ
เอาเบิ่งหน้าตาแหน่ห้อย มา ลายนี่ใกล้ๆ ข่อย แจ้งๆ
หน้าตาเพิ่น
นี่ ปาดโธ่ ข่อยสิบ่ได้ซื้อสักสองสามตัวบ่ติห้อย
ซื้อติล่ะ ซื้อเอา
ข่อยเซ็นได้บ่
เซ็นบ่ได้
ข่อยจ่ายปีหน้า
บ่ให้เซ็น
เงินทันได้ออก ข่อยจ่ายปีหน้าได้บ่
บ่ บ่ได้
นี่ เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตา เอ้า ตาแต้มแก้มจ้ำคือเก่า
ตาแต้มแก้มจ้ำ
อัตลักษณ์มาเต็ม
คออ่อง ถุงน่องขาว คือเก่านั่นล่ะ
ถุงน่องขาว
บักเพิ่วก็มี
ถุงน่องขาวยังมีแต่ขี้ตมแต่ห้อยแม่นบ่ เจ้าคือบ่ล้างอีกนี่ บักเกลือใส่บักเสียเกลือเนี่ย
<laughs>
เด็กสร้างเจ้าคือบ่
เด็กสร้าง เด็กสร้าง จักหน่อยจังล้าง
ล้างใหม่ติ
ฟ้าวเด้ เจ้าหนีลูกมาเที่ยวเนาะ เอานี่แม่
เออ มันบ่ได้ มื้อนี้บ่ให้ดอกลูกอะ
โอ้ย แม่บ้านมาคุมพร้อม
เออ โอ้ย มันไทยเมียมัน เมียมาคุม
เมียมาคุมพร้อม เมียหมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ มื้อนี้หมดสิทธิ์
คือบ่ได้รอเพื่อปานไปซั่นดอก คือบ่รอปานดาราบ่ให้
เอ้ย 137
คือมื้อนี้เว้าหยอกหลายบ่ได้เนาะห้อยเนาะ เพราะว่าเมียมานำเนาะ เออ เมียสิให้ว่า
137 บวกลบ
137 บวกลบตอนนี้มันท้องว่าง
ครับ ท้องว่าง
นะครับ ท้องว่างใกล้จะขึ้นแล้ว
ใกล้ขึ้นแล้ว
มีลูกมาแล้วตัวครับ มึงไป
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
เพิ่นว่า
ครับ เพิ่นว่าลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
เนาะครับ เบิ่งตนเบิ่งตัวเพิ่น เนื้อหนังเพิ่นก็ดีอยู่เนาะครับ แม่นี่
หางกะสวย
หางก็สวยคือเก่าหั่นล่ะ
คือเก่านั่นล่ะ
เป็นคือเก่าเพิ่น เลยเข่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เลยเข่าก็งามแล้วนี่พี่น้องเอ้ย หางเพิ่นนะครับ อ๋อ ตัวเนื้อหนังดีเนาะห้อย พุ้นล่ะ หางก็ใหญ่ๆ โอ้ สุบหางนี่ โอ้ย บ่แม่น โอ้ยเนาะ คิดหยังวะ หางแง่ หางแง่ หางแง่
เจ้าก็ได้เนาะ
อันกินแต่เขาซะเนาะติ นั่น แก้มมันก็จ้ำชัดเจนเด้ห้อย ตาเพิ่นแต้ม แก้มเพิ่นจ้ำนะ แก้มเพิ่นนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจน ราคาเท่าไหร่
79 คะแนน
79,000 79,000 คือเก่า
คือเก่า
คือเก่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ต่อได้คือเก่า
ต่อบ่ได้ อย่าซื้อ
ครับ โทรมาโลดเนาะครับ มักนำกันก็แบ่งปันกันไปเนาะห้อยเนาะ
แม่น
นะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ แบ่งกันไปเลี้ยง
โอ้ย เปิดแพงให้บ่ต่อละ อยู่ว่า
อย่าเพิ่งเปิดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อคือเก่า
ครับ ต่อคือเก่า
ลดคือเก่าครับ
โทรมาหาเราโลด แม่น นะครับ ลดได้คือเก่า
คันมักต่อก่อน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เขา
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านสิ เว้านำกันก่อน
เออ
ยังไงก็เว้านำกันก่อนเนาะ
ยังขี้ไรก็เว้านำกันแน่
ครับ 69 เนาะครับเนาะ
79 คะแนน
79 โอ้ย ข่อยลืมราคาแล้ว 79
เจ้าก็ได้เนาะ
ลงหน้าลงหลัง
เจ้าก็ไปซื้อมาให้ข่อยแน่ไป
ข่อยหิวข้าว
69 ไป
ข่อยหิวข้าวแล้ว
<laughs>
เอาครับทั้งพี่บัดนี้เอาดิไปน้องเส้นเอามุมนี้แหละเอา
เอา
FC เนาะขอบคุณ
137
137
บวกลบ
ครับท้องว่าง
ท้องว่าง
79
79คะแนน
79คะแนนถึงยกมานี่
ตัวนั้น
ตัวนั้น
137คือกัน
137
บวกลบคือกัน
บวกลบคือกัน
ท้อง5 เดือน
ท้อง5 เดือน
แม่น
นะครับเปิดเท่าไหร่กันล่ะ
89
89แม่นี่89นะครับแม่นี่79นะครับแม่หนึ่งแม่สองแม่สาม
แม่หนึ่งแม่สองแม่สาม
สามแม่มื้อนี้เปิดให้สามแม่
ครับ
งามๆสวยๆนะครับพี่ให้น้องเลือกชมเบิ่งเอา
สวย อยากชมเบิ่ง
ครับเบิ่งมักตัวใดมักแบบใดมักแบบมีลูกพร้อมก็นั่นนะครับสองแม่เนาะแม่ลูกเนาะ
พุ่นพาเพิ่นไปเบิ่งแน่
ผู้ใดมักแบบ
ลูกสาวเสี่ยเบิ้มข่อย
นี่ผู้ใดมักแบบ
ท้อง 7 เดือนเด้อแม่นั่น
ผู้ใดมักแบบท้องนะครับมักแบบท้องๆมีลูกพร้อมนะครับนี่ท้องแล้วนะครับใกล้สิคลอด
137คือกัน
นี่137คือกันนี่แม่แรกนะพี่น้องเนาะลูกสาวเสี่ยเบิ้มนะครับ
ท้อง7 เดือนฟันแท้หนึ่งคู่
ท้อง7 เดือนฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ
หน้าตาอัตลักษณ์เขาเพิ่นนี่ครับหน้าตาเพิ่นเบิ่งรถครับพี่น้องว่านะโอ้กินมันจะแซ่บไปกินหยางนี่พ่อ
นี่แซ่บตัว
แซ่บคือก้อยบ่ห้อย
<laughs> แซ่บซ้ำก้อยกับซอยจุหรอก
เออซอยตับก้อยตับบ่เจ้านั่นก็หลายตัวจะห้อยเพิ่นนี่ขังให้เบิ่งเลี้ยงเบิ่งซื่อๆบ่
เบิดแล้วครับคือซุ้มนี่คือซุ้มขายไปแล้ว
โอ้ พี่น้องมันฝากเลี้ยง
ก็ฝากไว้เพราะว่าเพิ่นทันได้พร้อมบางคนเพิ่นก็เฮ็ดคอกก่อน
ครับ โอ้
บางคนเพิ่นก็เงินค้ำกำแก้ว
ครับ
ก็บ่ทันได้เพิ่นกู้อยู่
พี่น้องมันก็ร้องกันไงนะครับ
ครับก็เลี้ยงเลี้ยงถาเพิ่นรอมือเพิ่นพร้อม
ครับ
ครับ
ก็เลี้ยงไว้ได้อยู่ครับคุยกัน
บางคนก็ บางคนก็ลงไปทำธุระกรุงเทพก่อนเด้อห้อย
ครับ
บางคนก็เดี๋ยวรอกู้ก่อนเด้อห้อย
ครับ
บางคนก็เฮ็ดคอกก่อนเด้อห้อยจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยเลี้ยงถาเพิ่น
แม่นเฮ็ดคอกบางคนก็
ทั้ง
คอกทันแล้วอยู่
ทั้งเทิงก็มีอีก
ครับซึ่งมีอีกเนาะครับ ฝากเลี้ยงอยู่นะครับ
แม่น ก็เหลือนี่ละสามตัว
นี่ท่านได้ไปเนาะสามเดือนท่านได้ไปสามตัวท่านได้ไป
ครับ ว่ามันคำเฟียงเพิ่น
กินนะโอ้ยแรกข่อยก็ว่าจะเอาไว้แล้ว
<laughs>
ข่อยก็มัก
โอ้ เจ้าซื้อว่าซั่นเจ้าซื้อข่อยขาย150,000
โอ้ยขายแพงกว่าเก่าเดี๋ยวนี้เป็นจังได๋
<laughs>
ไว้แล้วเงินเราเว้ยมันสิบ่ได้ซื้อกันแล้วจังซี่เนาะ
มามามามันสิโดน ขอบคุณเพิ่นเนี่ย
พูดน่ะอู้แม่นคือยืนงามจังหอย
งามสุดตัว
ยืนงามยืนสวยแท้
งามสุดตัวครับ
งามสุดตัว
แม่น
คัดมาให้พี่น้อง
ขัดมาให้พี่น้อง
เลือกลงเลือกสมกัน
เรียกเบิ่ง
นะเรียกเบิ่งเลือกสมกันมักตัวใดก็โทรมานะครับคือเก่านั่นล่ะ
คือเก่า ครับขอบคุณก่อน
ขอบคุณ FC
ขอบคุณ FC กะคลิปที่แล้วคลิปก่อนเนาะ
เออ
คลิปก่อน
คลิปที่แล้วครับคลิปที่ก่อน
เบิดแล้วขายไปแล้วครับ
เบิดแล้ว
ขอบคุณที่อุดหนุนกับ
ครับ
ทุกการติดตาม
เจ้าอย่าลืมเสื้อเพิ่นนี่ล่ะ
กับคอมเมนต์
เสื้อ
แม่นข่อยอย่าลืมแถม
ลงมาแถมเสื้อพร้อมดิ เอามาหัน
มันเหลือได้ตัวน้อยๆมันเหลือได้ตัวน้อยๆแม่น
อีพ่อมาหันดิ เสื้อน่ะ เอาก็ให้ลูกเพิ่นใส่เพิ่นแล้ว
แม่นกับลูกเพิ่นก็สิใส่ได้อยู่ดอก
ครับ
ครับ
อย่าลืมฝากเสื้อเราเด้อหันเด้อ
แม่น กะสามตัวนี้กะขอบคุณล่วงหน้า
ครับ น่าสิบ่โดน น่าสิโทรมาบ่โดนเนาะฮ้อยเนาะ
มันก็โตดีเนาะ โตงามอยู่ครับ
ครับ
มันก็เริ่มสิหายากแล้ว
หายาก
ผู้ใดว่ามันสิถูก มันบ่ถูกครับ มีแต่สิขึ้นบัดนี้
ก็ยังแพงอยู่
แพงกว่าเก่า
แม่น ซื้อยากกว่าเก่า
ซื้อยากกว่าเก่าอีก
ซื้อยากกว่าเก่า หายากกว่าเก่าอีก
หายากกว่าเก่าไปอีกครับ
โอ้ย พี่น้องก็หายากอีหลีนะครับ
แม่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ หายากนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้ซื้อเพิ่นก็อยากเลือกตัวงาม
ครับ
ครับ ผู้ขายก็อยากได้ราคาดีจังซี้นะ
ก็ยากๆ จักหน่อยเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นครับเดี๋ยวนี้คันโตบ่งามก็บ่ค่อยนั่นปานใด
พยายามอยู่
เพราะว่าผู้ซื้อเพิ่นก็เลือกตัวงามคือกัน
เลือกตัวงามเนาะ
ครับ เพราะว่าหามาก็ต้องเลือกตัวงามๆ มาให้เบิ่ง
ตัวงามให้พี่น้องคือเก่า
แม่น
พี่น้องเลือกเบิ่ง
ครับ
นะครับ
คันตัวบ่งามก็ขายยาก
ขายยากกัน
ครับ
เนาะ ลำบาก เอ้า มักตัวใดก็เลือกมาเนาะ
คันมักบ่มีแพง
ครับ ว่าแต่มัก
ว่าแต่มัก
ครับ บ่มีแพงจังว่า
บ่มีแพง
ว่าแต่มัก ว่าแต่ถืกใจ
ต่อบ่ได้บ่ต้องซื้อ
ครับ ต่อรองเบิ่งก่อน
ครับ ต่อเบิ่งก่อน
เอา ข้อยหามุมหน้าเจ้าแจ้งๆ ก่อน <laughs> เจ้าจะบัดดีแจ้งๆ นะ
เออ เอาบัดดีแจ้งๆ แจ้งไป
เออ แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว
เออ แจ้งแล้ว เอา
ส่ำนี้เนาะฮ้อยเนาะ
ส่ำนี้ก่อน มื้อนี้มันสิค่ำ
เว้าหลายใหญ่ห่าง 19 นาทีแล้ว
หนีลูกมาเที่ยวบ่แม่นติมื้อนี้
เออ สิได้ไปเลี้ยงลูกอยู่ ข้อยก็สิไปหยอกลูกสาว
เออ ไปหยอก
เอาส่ำนี้เนาะฮ้อยเนาะ
เอาครับ
ครับ ส่ำนี้ก่อน ครับ สวัสดีครับหิวข้าวแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ